สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอ้อมเช่นเคยค่ะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ อ้อมนะคะมีรถเก๋งดีๆ มานำเสนอนะคะ ราคาไม่แรงมากเนาะเดี๋ยว อ้อมพาดูคันแรกก่อนเลยเนาะเพื่อไม่ให้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะตัวนี้นะคะที่เอามานำเสนอก็คือ Honda Jazz นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า ปี สิบสี่ นะคะ เครื่อง V ตัว V i-VTEC นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามห้าเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าลองมาเลือกดูได้เลยนะ ก็ถ้าลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้สบายๆเลย ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำนะคะ เอกสารเอกสารไม่ยุ่งยาก แค่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาดูรถกันเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะดำกระจังหน้าสีดำนะคะ นี่ตัวโลโก้ Honda นะคะ ล้อแม็ก นะล้อแม็กแต่งมานิดหน่อย พอสวยงามนะคะคันนี้ อ่ะกระจกข้างนะคะ นี่ถ้าเป็นไฟข้างก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะนี่ ที่เปิดนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีเทานะคะ มีคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ที่เป็นของ Honda เป็นของ Jazz นะคะ นี่เป็นของ Jazz นะคะ มามาจากศูนย์เลยนะ ตัวนี้ไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรมากมาย ตัวนี้ติดสปอยเลอร์หลังนิดนึง สวยสวยนะคะ คันนี้นี่ตัวพงตัวเพจยังชัดเจนตัวอักษรยังไม่มีรอยกงรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่ จุด พาดูด้านในกันก่อนนะคะ ตัวนี้ แพนเข้ามาด้านในเนี่ยลูกค้าจะเห็นความแตกต่างอยู่นิดนึง เนื่องจากว่าถ้าเป็นประตูด้านข้างเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นหนังเนาะอยากให้แพนดูนิดนึงว่ามันมีการตัดหนังหน่อยนึงนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะว่ามันเป็นหนังมันตัดหนังนิดนึง มันแต่งมานิดหน่อย พอสวยงามนะคะคันนี้ภายในดำเบาะหนังเนาะตัวนี้ตรงคอนโซลด้านหน้าดำตัดเทานิดหน่อยนะคะ พอ พอเป็นอันนี้เนาะพอพอเป็น พอสวยนิดนึงอ่ะนี่ ตัวนี้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ด้านล่างมี ยู เอส บี ให้เสียบนะคะนี่ มีช่อง ยู เอส บี ให้เสียบนะคะ มีอุปกรณ์ครบครัน เอาง่ายๆ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ขับได้สบายๆแน่นอนเนาะ เพดานนะคะ ก็ยังสะอาดสะอ้าน มีรอยเจิมนิดหน่อย แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่โอเค เดี๋ยวทางเราทำความสะอาดให้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้เรายินดีทำให้ค่ะ ดูข้างหน้าเสร็จละ พาไปดูข้างหลังนิดนึงละกันเนาะ ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ด้านหลังคือถ้าสมมุติว่าเรามีการเก็บคงเก็บของอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าสบายสบายแน่นอนไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกสักคันหนึ่งดีกว่านะคะ คันนี้น้องขาวโอโม่ของเรานะคะ เป็นตัว Mazda สอง เนาะปี สิบห้า ราคาอยู่ที่ สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นก็ขออยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน หน่อยๆละกัน ถือว่าแบบไม่แรงมาก ลูกค้าเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน ออกรถได้คนเดียวไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูก่อนเนาะคันนี้ นี่นะคะ กระจังหน้าดำนะคะ นี่มีไฟตัดมงตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาว ตัวนี้ ล้อแม็กเหมือนกัน เอาขึ้นมาเห็นไหมคะ ริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลย กระจกข้าง แล้วก็ไฟ ไฟไฟข้างนะคะ ดูนี่นี่ไฟข้างหน้ากระจกนี้นะคะ ตัวนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้นะ อ่า แล้วตัวที่เปิดนะคะ ที่เปิดประตูสีเดียวกับ สีเดียวกับตัวรถเนาะ นี่ตัวนี้ก็มีคิ้วกันสาดมาให้นะคะ เป็นของ Mazda สอง เหมือนกันนะคะคันนี้ นี่ เซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่ จุด ตัวนี้เป็นเพจตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเครื่อง Sky Active นะคะ เทคโนโลยีนะคะ ตัวนี้บอกได้คำเดียวว่ารถเนี่ย ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยก็คือถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันมีการปรับโฉมเข้ามาใหม่นะคะอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูด้านในเลยนะคะคันนี้ตัวเบาะ แต่งมามีความแบบ แนวแบบรถรถแต่งอะค่ะรถรถแต่งที่แบบเนี่ยเบาะดำนะคะ ตัดแดงนิดหน่อย ตัดแดงนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นเบาะผ้า แล้วก็ตรงเนี้ยโดยรอบเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง แล้วอีกอย่างหนึ่งดูคอนโซลด้านหน้า ตีไปเลยคอนโซลด้านหน้านะคะ ดูนะคะ ตัวช่องแอร์ตัวช่องแอร์นะคะ เป็นวงกลมปกติแล้วถ้าลูกค้าจะเห็นจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้คือแบบแต่งออกแนวสปอร์ตจริงๆนะคะ ตัดโครเมียมนิดนึงเพื่อความเก๋ไก๋ นี่มี ตัวหน้าจอนะ ลูกค้าบอกว่าเล่นได้เลยนะคะ นี่เป็น touch screen นะคะปึ๊บปึ๊บนี่ touch screen ดูตรงนี้สั่งการด้วยตัวนี้ก็ได้นะคะ นี่ปรับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปมาได้ปรับได้นะคะ ตัวนี้พวงมาลัย multi power นะคะ ตัวนี้มีทั้งรับทรงรับสายวางสายนู่นนี่นั่นนี่ ถือว่าครบนะคันนี้ เรารีวิวตรงนี้เสร็จละ เดี๋ยวขอรีวิวข้างหลังนิดนึงเนาะให้ลูกค้าเห็นด้านหลังนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะไปรีวิวด้านหลังนิดนึงสำหรับด้านหลังนะคะ ก็ตัวเบาะตัวอะไรอย่างเงี้ย สีเดียวกับทางเบาะด้านหน้านะคะ ก็ถือว่านั่งสบายนะคะ ไม่ได้แบบว่าดูแคบหรือดูอะไรเนาะก็คันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากแนะนำเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ